พบกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะฮะซึ่งก็ เล่นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะฮะก็ถ้าถามว่าทำไมไม่เล่น หนึ่งจุดสิบแปด คอมกากแล้วก็ มันโคตรกระตุก ซึ่งผมได้ลองเนี่ย หนึ่งจุดสิบแปด ผมได้ลองอัดไปแล้ว มันกระตุกโคตรๆ ผมก็เลยเอาว่า หนึ่งจุดสิบเจ็ด มันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ จะมาจะได้เงินนะฮะ เริ่มกันเลย จะตัดเลยครับ โอ้มาเร็วฮะโอ้โหเกมมันสวยงามสวยงามตรงไหนล่ะ ก็มันจุดๆก็พอเล่นได้อยู่ นิดนึง เพียงนิดนึงเท่านั้นเออเดี๋ยวพอเล่นได้แหละ พอดูถูกไปถ่ายๆไปได้เออหนึ่งจุดสิบเจ็ดอย่างน้อยมันก็ อย่างน้อยผมก็ไม่เอาหนึ่งจุดสิบหกมาเล่นนะ เออมันก็เล่นได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย เออรู้สึกว่ามันกระตุกอยู่แต่ไม่ค่อยกระตุกกระตุกไม่ค่อยมาก ไม่ค่อยกระตุก อะไร ถ้ามันไม่ค่อยกระตุกผมก็อัดต่อไปแหละ สักประมาณสิบนาทีแล้วนะห้านาทีสิบนาที ประมาณนั้น ก็ถามว่าผมอัดไหมครับทำไมผมไม่ได้อัดนานนะฮะ ก็ ผมมี skin แล้วนะฮะรู้สึกว่าพัฒนาไปไวเหมือนกัน ก็ถ่ายปกถ่ายปกอ่ะยิ้มหน่อยยิ้ม กดปุ่มไหนวะ กดแป๊บเอ็ดใช่ไหม อ่ะยิ้ม
โอ้ เห็นไหมล่ะอร่อยนะ
เมื่อผมถ่ายไปแล้วอ่ะ
น่ากินอย่างเดียวนะ
ผมอยาก screenshot นะ เออเดี๋ยวค่อยถ่ายปกที่หลัง เดี๋ยวค่อยมาถ่ายปกที่หลัง เล่นก่อน ไม่ ไม่
อร่อยกาแฟร้านเนี้ย
ครับโลครับนะฮะ
เอาเหรอ
มาตอนแรก
นี่เป็นหนูนะหนูไม่กินนะหนูเลือกร้าน
เราก็จะครับ
ตรงตรงหล่อๆนะ
สติ๊ก สี่อันเสร็จแล้ว พาพวก ของ
อ่อนๆทำนี้ สั่งกาแฟเมื่อไหร่ก็ได้แต่กาแฟ กาแฟเหมือนคนชงอ่ะ
ได้มาแล้ว กระตุกก็กระตุกแล้วเนี่ย กระตุกจริงอันนี้ผม ถ้าในคลิปก็น่าจะกระตุกด้วยนะเออนี่เริ่มหายกระตุกแล้ว ก็ดีนะ ก็ไอ้มาครับเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเจ็ดเนี่ยก็กระตุกแล้วก็ กระตุกไม่กระกระตุกหายกระตุกกระตุกหายกระตุก อย่างน้อยมันก็เล่นได้แหละอย่างน้อยคนดูก็ได้ดูมาครับ ทุกคนรู้ไหมไอ้เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบแปดเมื่อกี้ดูอัดไปอ่ะสามนาทีกว่าจะได้เริ่มเล่นเกมแล้วโคตรกระตุก ก็เลยต้องหันกลับมาเล่นเวอร์ชัน ก็ ขออภัยด้วยนะที่คุณไม่ดูผมเล่น หนึ่งจุดสิบแปด นะแต่ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ก็ห่างกันจากห่างกันหนึ่งเวอร์ชัน นะ ถ้าผมมีความแรงผมอาจจะอัดหนึ่ง แล้วผมมีความแรงๆนะผมจะอัด หนึ่งจุดสิบแปด แน่นอน เพราะนั้นผิดคำสัญญา นอกจากผมจะขี้เกียจอัดหรือเปล่าก็อีกอย่างหนึ่ง เออวันแรกพอดูดูไถ่ๆไม่ได้ นะ พอถู พอถูไถ่ๆไม่ได้อยู่ สวัสดีเจ้าวัว วัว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  วัวเหรอฮะเอื้อ โอ้โหวัวตายดีกระตุกเลยโอ้ my god ผมต้องการหิน สวัสดีน้องไก่ อยากรู้อยากรู้ไหมฮะว่าผมมาอัดเกมไมน์คราฟทำไม ไม่ใช่เพราะใคร แค่ผมอยากอัดเฉยๆ เราต้องคราฟอะไรต่อ เออที่ขุดจะคราฟมาทำไมก็ไม่รู้ เออหน่อยๆก็ คราฟแล้วคราฟมาหน่อยแล้วกัน ครับเอามาขุดหินเอามาขุดหินขุดดินนั่นแหละเอามาขุดหินทำไม นะแล้วขุดลงใต้พิภพ เมื่อไหร่จะเจอหินเนี่ยหิน โอ้ยยังไม่ใช่หิน อ่านี่แหละหินของจริง อีกอย่างหนึ่งคือผมต้องการถ่านนะฮะ แล้วคือความสว่าง อันนี้อะไรอ๋อหิน ถ้าผมเจอถ่านตอนนี้คือจะรู้สึกดีใจมากนะ เพราะว่าต้องการถ่านแล้วก็ เพื่อความสว่างด้วย ยิ่งมีเตียงยิ่งดีเลยอ่ะ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิฟัก เออ โอ้ยกระตุกโคตรเลย มามาวางโน้ตครับแล้วก็ หิน หิน ชุบชุบ บุ๊บบุ๊บ ชุบ ชุบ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  ไอ้หินผมไม่ต้องวาง อันนี้สองอันนี้ก็ได้ผมไม่ได้เอาไปครับไอ้ที่ขุด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมเพิ่งรู้มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเนี่ย คือผมไม่ได้ใช้ Adobe Premiere Pro แล้วก็ โปรแกรมวาดรูปมานานแล้วนะคะไม่ค่อยได้ทำปกไม่ค่อยได้ตัดต่อ พูดง่ายๆขี้เกียจ ก็ช่วงนี้ผมขี้เกียจทำคลิปมากๆเลยนะถึงจะปิดเทอมก็เหอะ เออนะหนูจะควรขยันลงคลิปแล้วกันนะเมื่อเช้าก็ลงคลิปไปแล้ว ก็คิดว่าเดี๋ยวไม่อยากปล่อยช่องผมล้างไงนะเดี๋ยวจะลงคลิปนึงแล้วกันนะ เจ็ดนาทีละ ก็อะตามสิ่งเดิมสไตล์เดิม ปุ๊บ ก็ หาอุปกรณ์หินแล้วหาหินอีกอันหนึ่ง ปุ๊บอ่ะ หิน รู้เกะกะเหลือเกิน เห็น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  ก็นะผมว่า ครับแค่นี้ก็พอแล้วแหละเออถึงมันจะยังไม่ถึงเหี่ยวเหี่ยวโอ้ว่านะผมควรจบที่เรื่องนี้ ผมขอจบที่เห็นเรื่องนี้ก็ได้ห้ามไว้เลยว่าไล่ลาไม่เหลือเสร็จนี้บ๊ายบายอยู่ไปคลิปหน้าสวัสดีครับ